ฮัลโหล ฮัลโหล alle sammen สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันใหม่อีกแล้วนะคะ กับช่องยาดาชาแนลนะคะ วันนี้ลองทำขนมครัวซองนะคะ ให้ครอบครัวกินนะคะ คุณลูกคุณแฟนชอบมากๆเลย ตามกันไปดูนะคะในคลิป จะเป็นครัวซองสำเร็จรูปนะคะ ซื้อซื้อมาจากร้านซูเปอร์เนาะเขาฟรีซ แบบซื้อจากช่องฟรีซของเขาอะมีอยู่หกชิ้น ก็ว่าลองลองซื้อมากินดูทำกินดูนะคะ ตามกันไปดูได้เลยค่ะ
Var det godt? กินครัวซองต์อร่อย Er godt?
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่า ลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
Pappa spiser opp.
เพื่อจะอัปเดตคลิปใหม่ๆของทางช่องพวกเรานะคะ และก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆคนนะคะ ดูแลสุขภาพ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอให้ผ่านพ้นกับสถานการณ์ช่วงนี้ไปด้วยกันนะคะ กำลังใจส่งจากนอร์เวย์นะคะ ขอบคุณค่ะ